ครับสวัสดีครับผมพ่อหนองบัวลำภูครับมื้อนี้ผม หลังจากห่างหายไปจากวงการ บอกเลขหรือว่าบอกอันนี้ก็ กลับมาใหม่นะครับขอฝากช่องของพ่อหนองบัวลำภูไว้ จักหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ มีคนหลังมาหาพ่อหนองบัวลำภูหลายอยู่แต่บ่ได้ออกคลิปทางช่องดังทางนนทิยาเพิ่นเนาะครับ พ่อหนองบัวลำภูขอฝากช่องน้อยๆของช่องน้องพ่อหนองบัวลำภูนะครับ หลังจากเข้ามา3งวดติดทั้งเลขลาวทั้งเลขไทยนะครับ ครับก็ที่ย้อนความจำได้ครับงวดวันที่1ทคนะครับพ่อหนองบัวลำภูให้ไป16แล้วก็14ปรากฏว่าออก16นะครับก็ออกไปนะครับ ครับสำหรับงวด วันที่16ธันวานะครับพ่อหนองบัวลำภูให้ไปที่336แล้วก็29นะครับเด่นไปที่36นะครับกับปรากฏว่า ก็ออก นะครับ63นะครับ แล้วก็เลข29พ่อหนองบัวลำภูกับเบิ่งในประมาณมือวานหรือมือก้อนนี่แหละครับว่าออกเลขลาวกับ29นะครับก็ถือว่าเลขพ่อหนองบัวลำภูช่วงนี้ก็เข้าดีอยู่นะครับ ครับงวดวันที่2มกรา นะครับพ่อหนองบัวลำภูกะ ฝันแล้วนะครับเด้อฝันแล้วนะครับกะ พ่อหนองบัวลำภูให้ไป นี่ครับ60นะครับ537ปรากฏว่า537ก็ออกเลขลาวไปแล้วครับเป็นการฝันต่องวดนะครับช่วงนี้ ก็มีเลข56อีกคู่หนึ่งนะครับแล้วก็60ก็สิเว้าความฝันของพ่อหนองบัวลำภูให้ฟังก่อนนะครับฝันว่าลูกไส้หลานะครับผู้ที่กำลังถ่ายคลิปให้อยู่ครับเพิ่นเอาเหรียญ รัชกาลที่9เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกครบรอบ60ปีนะครับ ไปเบิ่งพศก็ปรากฏว่า2537ก็ปรากฏว่าออก37ก็มีผู้มาหาพ่อหนองบัวลำภูแล้วก็ให้เพิ่นไปเพิ่นก็ ไปเที่ยวทางประเทศก็ได้ หลายบาทอยู่นะครับเพิ่นก็พาเพิ่นไปเที่ยวทำยาเลือดนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับเนอะงวดวันที่2มกราคม68นะครับ ครับมีแบบนี้นะครับก็ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับเด้อก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อขอโค้งสุดท้ายนะครับเพราะหนองบัวลำภูสิสรุปอีกในช่วง ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับรับรองว่าเด็ดแน่ๆครับเข้า3งวดติดแล้วครับนี่ครับ ดังนั้นก็ขอฝากพี่น้องครับอันนี้ยังมีหลักฐานที่พ่อหนองบัวลำภูที่ซื้อไว้นะครับเดี๋ยวนะครับ หลักฐานที่พ่อหนองบัวลำภูซื้อไว้นะครับปรากฏว่าเลขมันออกกลับนะครับ ฉะนั้นก็ขอฝากช่องน้อยๆของพ่อหนองบัวลำภูไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ได้เบิ่งคลิปใหม่ๆสิได้หาเลขของถ้ำย่าเลือดนะครับครับก็แนะนำขององค์ปู่ด้วยครับเด้อปู่ที่หลังจากได้ปู่ มาอยู่น้ำนะครับกับเพิ่นก็ให้ตลอดครับปู่สมิงดำนาคราชธรรมญาเลิศนะครับเนาะ ครับก็ขอ ยุติไว้ขอสวัสดีไว้นะครับ ขอ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับเด้อครับ สวัสดีครับ